ที่เป็นนะครับชอบถามมากเนี่ยปวดตรงเนี้ยนะเนี่ย ยืนเขย่งมากมันจะปวดตรงเนี้ยนิ้วโป้งเนี่ย เจ็บมากเลยนะเนี่ย คนเป็นกันเยอะตรงนี้นะ วิธีแก้นะครับวิธีแก้ไม่ยาก เอายาหม่องเอายาแล้วก็ทานะฮะสันหน้าแข้งอยู่ตรงนี้นะ ทาตรงนี้นะครับ
คน
นี่นะ
รู้สึก
กรีดตรงนี้นะเหยียดเอาไปก็ได้ กรีดแล้วกระดกขึ้นอย่างเงี้ย กระดกนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กรีดลงไป
ที่คืออะไร
เนี่ยตรงเนี้ย
ที่ของการ
ยืนมากๆเดินขึ้นเขานะถ้ามันเจ็บนิ้วโป้งเมื่อไหร่นะให้เรากรีดตรงนี้นะเนี่ย โอ้โหเจ็บมาก
เขาไม่ติด
เนี่ย ใช้กรีดเอาต้องมีตัวหล่อลื่นนะ
ยืนด้วย
ตัว เนี่ยนะไอ้ยาหม่องนี่แหละ นะไม่ต้องไปนวดตรงนี้นะให้นวดตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงตั้งแต่สันหน้าแข้งส่วนชิ้นเนี่ย กล้ามเนื้อมัดเนี่ยในการกระดกนิ้วมันจะเจ็บเพราะเราถ้าเราเขย่งอะไรมากๆเจ็บตรงเนี้ย
ก็ไปกดตรงนี้
เนี่ยกรีดลงไปเลยนะ ช่วยตัวเองได้ดีอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยกรีดลงไปเนี่ยดีขึ้นเลยเนี่ยมันจะแดงเนี่ยนะกรีด นะครับนี่การรักษาด้วยตัวเองนะอย่าให้เป็นเยอะ ง่ายๆนะครับ เนี่ยจะร้อนขึ้นเลยนะครับสีแดงนะตรงนี้มันก็มาเลี้ยงตรงนี้มัน ก็หายได้โอเค